สวัสดีครับ ทันทีที่ระฆังดังขึ้น นักมวยปล้ำก็จะพยายามเอาชนะกันให้ได้ใช่ไหมครับ โดยวิธีเอาชนะกันแบบทั่วไปเนี่ย ถ้าไม่จับกดก็ต้องทำให้ตกพื้นยอมแพ้ นอกจากนั้นมันก็ยังมีการจบแบบเข้าเอา DQ แต่มันก็เป็นการแพ้ชนะแบบที่ไม่เอกฉันท์นะครับ หรือการเอาชนะตามกติกาที่แมตช์พิเศษนั้นๆเนี่ยกำหนดไว้ แน่นอนว่าถ้าแมตช์การปล้ำทุกแมตช์จบลงด้วยการเอาชนะกันแบบทั่วๆไปเหมือนกันหมดเนี่ย มันก็คงเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลยเนาะ และในเมื่อมวยปล้ำมันมีสคริปต์กำกับไว้เนี่ย ไม่ใช่การแข่งขันกันจริงๆ ทีมงานที่ไอเดียบรรเจิดก็มักจะสรรสร้างตอนจบของแมตช์ให้ออกมาแปลกแหวกแนว ชนิดที่ผู้ชมคาดไม่ถึง เพื่อสร้างความว้าวซ่าบ้างนานๆทีนะครับ และนี่คือ 10 แมตช์ที่จบได้โคตร create ชนิดคิดได้ไงวะนะ Rey Mysterio กับ Chris Jericho ก่อนที่จะมาเจอกันในศึก The Bash ปี 2009 เนี่ย ก่อนหน้านั้น Chris Jericho กับ Rey Mysterio เคยเจอกันแบบตัวต่อตัวแบบมีแชมป์อินเตอร์เป็นเดิมพันมาแล้ว 2 แมตช์นะครับ โดยครั้งที่เป็นประเด็นก็คือในศึก Extreme Rules ปีเดียวกัน ที่พี่โก้เอาชนะเรย์แล้วก็กระชากแชมป์อินเตอร์มาครองได้สำเร็จ โดยที่บอกว่าเป็นประเด็นก็เพราะว่าการเจอกันในครั้งนั้นเนี่ยพี่โก้ดันเล่นตุกติกด้วยการถอดหน้ากากของเรย์ พอเรย์ต้องเอามือกุมหน้าพี่โก้เลยฉวยโอกาสรวบกดเอาชนะไป เมื่อต้องมาเจอกันใน rematch อีกครั้งหนึ่ง แบบที่มีแชมป์อินเตอร์เป็นเดิมพันในศึก The Bash พี่โก้ก็จ้องเล่นงานเรย์ด้วยการถอดหน้ากากอีกครั้งครับ แต่ปรากฏว่าเรย์ในเรียนรู้ป้องกันจุดอ่อนที่ว่าไว้ได้แบบเนียนกริบ ในเมื่อชอบถอดหน้ากากนักใช่ไหม วันนั้นเรย์ก็เลยใส่หน้ากาก2ชั้นมันซะเลยทำเอาพวกชอบถอดอย่างพี่โก้ในถึงกับเหวอ ก่อนจะโดนปิดบัญชีด้วย 619 เสียแชมป์อินเตอร์คืนไปให้เรย์ในที่สุด Edge กับ Christian ย้อนกลับไปในช่วงท้ายๆของปี 2001 ตอนนั้นมีซีรีส์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเกิดขึ้นนะครับ เมื่อ Christian ที่ฉาตาร้อนจัดการหักหลังเพื่อนซี้กันมานานอย่าง Edge ข้อหาได้ดีเกินหน้าเกินตา นั่นทำให้อดีตเพื่อนรักต้องหันมาเปิดศึกกันอยู่หลายแมตช์เลยครับ หนึ่งในนั้นคือการเจอกันในศึก Rebellion ที่เกิดขึ้นที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ แบบมีแชมป์อินเตอร์ของ Edge ในเป็นเดิมพัน วันนั้นทั้งคู่เจอกันในแมตช์กรงเหล็กนะครับ โดยในช่วงท้ายแมตช์ Christian ได้จังหวะปีนออกจากกรง ซึ่ง Edge ก็คงไม่มีทางปล่อยให้เป็นแบบนั้น และในเมื่อซี่กรงวันนั้นมันช่างห่างซะเหลือเกิน Edge ก็เลยจัดการดึงขาของ Christian เข้ามา จากนั้นก็เอาเชือกหรือว่าเทปที่เตรียมไว้เนี่ยมามัด ทำให้ Christian ติดอยู่กับกรงห้อยต่องแต่งจะไปไหนก็ไปไม่ได้ ส่วน Edge ก็ค่อยๆปีนออกอย่างสบายใจ กลายเป็นผู้ชนะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับ The Rock กับ Mankind เท้าความถึงกติกาของ I Quit Match สักนิดนะครับ การแพ้ชนะจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนักมวยปล้ำคนใดคนหนึ่งในแมตช์พูดคำว่า I Quit เพื่อเป็นการขอยอมแพ้นะครับ โดยเหตุการณ์ในข้อนี้เกิดขึ้นในศึก Royal Rumble ปี 99 ระหว่างการเจอกันของ The Rock กับ Mankind แบบที่มีแชมป์ WWE เป็นเดิมพัน โดยนี่คือหนึ่งในแมตช์ที่โหดร้ายและหดหู่ที่สุดแมตช์หนึ่งเลยครับ ที่ว่าหดหู่เนี่ยเพราะวันนั้น The Rock คนใจโฉดใช้เก้าอี้เหล็กกระหน่ำตีที่ศีรษะของ Mankind นับครั้งไม่ถ้วน แต่ทำเท่าไหร่ Mankind ก็ไม่พูดว่า I quit สักที แต่ในช่วงท้าย Mankind ที่นอนแน่นิ่งไม่ไหวติง อยู่ๆก็ยอมพูดว่า I quit ออกมาซะอย่างนั้น ส่งผลให้ The Rock ชนะไปเฉยเลยครับ แต่ในเวลาต่อมา Mankind ก็ออกมาเฉลยนะครับ ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไอเสียง I quit ที่เกิดขึ้นในแมตช์วันนั้น มันคือเสียงที่คนหัวหมออย่าง The Rock อัดเอาไว้ แล้วก็มาเปิดในแมตช์นั่นเองครับ The Bar กับ The New Day หลังครองแชมป์แท็กทีมมาอย่างยาวนานถึง 489 วัน The New Day ก็ต้องมาเจอทีมผู้ท้าชิงอย่างทีมของเซซาโรและเชมัสในศึก Roadblock End of the Line 2016 นะครับ โดยก่อนหน้าที่จะมารวมทีมกันเนี่ยเซซาโรกับนาเชนั้นไม่ชอบขี้หน้ากันมาก่อนนะครับ ทั้งคู่ผ่านการ fight กันแบบ Best of Seven Series เรียกว่าเจอจนเอียนกันไปข้างหนึ่ง แต่เมื่อแพ้ชนะกันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดสักทีเนี่ยมิกโฟลีก็เลยให้ทั้งคู่มารวมทีมกันไปเลย เมื่อเอาคนไม่ถูกกันมาอยู่ด้วยกัน ความสมัครสมานสามัคคีมันก็เลยไม่ค่อยจะมีนะครับ แต่ในช่วงท้ายแมตช์ทั้งคู่ดันเหมือนจะร่วมมือกันซะอย่างนั้น เมื่อนาเชตั้งใจ tag เอาเซซาโร่เข้ามาปล้ำแต่เซซาโร่ดันชักมือกลับ โคฟี่คิงสตันที่ไม่ดูให้ดีก็พานเข้าใจว่าเขา tag กันแล้ว ก็เลยก้มหน้าก้มตาเล่นงานเซซาโร่ซะงั้น นาเชเห็นดังนั้นก็เลยฉวยโอกาสเข้ามากดโคฟี่ที่ไม่ทันตั้งตัวไว้อย่างไวทำให้ตัวเองกับเซซาโร่เนี่ยกลายเป็นแชมป์แท็กทีมคู่ใหม่ในวันนั้นไปเลยครับ IYO SKY กับ Shayna Baszler ข้อนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Shayna Baszler แชมป์หญิง NXT ณเวลานั้นกับผู้ท้าชิงอย่าง IYO SKY นะครับ โดยทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้ว1แมตช์คือในศึก TakeOver ครั้งที่ 25 โดยเชนาเป็นฝ่ายเอาชนะป้องกันแชมป์ไว้ได้นะครับ แต่ยังไม่จบ ทั้งคู่ยังตามตีกันต่อในโชว์รายสัปดาห์วันที่ 26 มิถุนายน 2019 และเพื่อความพิเศษที่มากขึ้น การไฟกันเลยต้องเกิดขึ้นในกรงเหล็กด้วย ถ้าว่ากันตามจริงเนี่ยIYO SKY ควรเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าในช่วงท้ายแมตช์ไม่เกิดเหตุการณ์นี้อย่างวะขึ้นมาซะก่อน โดยIYO SKY ที่กำลังคลานออกจากกรงจนคลานไปถึงหน้าประตูได้แล้วเนี่ย ถูกเชน่าล็อกคอไว้ครับ IYO SKY ก็พยายามขัดขืนเต็มที่ โดยการใช้ประตูกรงในกระแทกใส่เชน่ารัวๆ แต่ไม่รู้ว่ากระแทกอีท่าไหน เชน่าดันหมดสติล้มพับ ตกลงมาอยู่ที่พื้นด้านนอกได้ก่อนเฉยเลย นั่นทำให้แม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจออกจากกรง แต่ก็ทำให้เชน่ากลายเป็นผู้ชนะไปแบบงงๆIYO SKY เหตุการณ์ในข้อนี้คือเหตุการณ์ใหม่สุดๆ ที่เพิ่งจะผ่านมาไม่นานนี้เองนะครับ โดยเกิดขึ้นในศึก Money the Bank 2023 ที่ WWE ยกพลกันไปจัดโชว์ถึงกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยแมตช์ไต่บันไดของนักมวยปล้ำหญิงในวันนั้น ประกอบด้วยนักมวยปล้ำ6คนนะครับ คือIYO SKY เบลลี่ เบกกี้ลินทริสตาตัสเซเลนาเวกาและโซอีสตาร์ค ช่วงท้ายแมตช์เบกกี้กับเบลลี่กำลังปีนบันไดคนละฝั่งโดยมีเป้าหมายเพื่อขึ้นไปคว้ากระเป๋านะครับ แต่ประเด็นก็คือที่มือของเบกกี้เนี่ยมันมีกุญแจมือล็อกอยู่ครับแต่ล็อกไว้แค่ข้างเดียวนะ IYO SKY เห็นดังนั้นก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันทีจัดการคว้ากุญแจมือข้างที่ว่างอยู่นั่นแหละมาล็อกมือของเบลลี่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมันซะเลย ส่งผลให้เบกกี้กับเบลลี่ติดอยู่กับบันไดนั่นแหละครับจะไปไหนก็ไปไม่ได้ จากนั้นIYO SKY ก็ค่อยๆปีนไปคว้ากระเป๋ากลายเป็น Miss Money in the Bank ประจำปีนี้ไปแบบชิลๆ เล็กซ์ลูเกอร์กับเบรตฮาร์ต ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ที่นักมวยปล้ำ2คนสุดท้ายตกเวทีในแมตช์ Royal Rumble พร้อมกันเนี่ยแฟนมวยปล้ำรุ่นใหม่ๆก็จะนึกถึงเหตุการณ์ในปี 2005 ระหว่างบาทิสต้ากับ John Cena ใช่ไหมครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปไกลกว่านั้นเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี 94 นะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันคือปี 2005 ไม่ใช่สิ่งที่เตรียมไว้ส่วนปี 94 นั้นตั้งใจทำให้เกิดขึ้นครับ ย้อนกลับไปประมาณ 10 ปีก่อนเหตุการณ์ของพี่ต้าและซีน่านะครับเล็กซ์ลูเกอร์กับเบรตฮาร์ตคือนักมวยปล้ำ2คนสุดท้ายที่ตกเวทีพร้อมกันในแมตช์ Royal Rumble ซึ่งนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดย WWE ก็ตัดสินใจให้ทั้งคู่กลายเป็นผู้ชนะร่วมกัน แต่คำถามที่ตามมาก็คือใครจะได้ไปชิงแชมป์โลกใน WrestleMania ล่ะ ดังนั้นทางออกของปัญหาที่ว่าสมาคมก็เลยให้ทั้งคู่ได้โอกาสชิงแชมป์เหมือนกันแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องขึ้นปล้ำใน WrestleMania ปีนั้นคนละ2แมตช์ Eddie Guerrero กับ Kurt Angle Eddie Guerrero คือนักมวยปล้ำที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการขี้โกงหรือว่าเล่นตุกติกนะครับ คือถ้านักมวยปล้ำรายอื่นทำแบบนี้เนี่ยรับรองว่าโดนแฟนๆยี้แน่นอน แต่วิธีที่เอ็ดดี้ใช้มันไม่ได้ดูสกปรกแบบดื้อๆซะทีเดียวแต่แฝงไปด้วยลูกเล่นแพรวๆที่เห็นแล้วก็อดฮาไม่ได้เอ็ดดี้จึงกลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆไปเฉยเลยครับแม้ว่าจะเล่นนอกกติกาก็ตาม โดยแท็กติกกลโกงของเอ็ดดี้ในข้อนี้เกิดขึ้นในแมตช์ที่เจอกับ Kurt Angle ใน WrestleMania ครั้งที่ 20 วันนั้นเอ็ดดี้ถูกหลวงพี่โฟกัสเล่นงานที่ข้อเท้าโดยท่าไม้ตายอย่าง Ankle Lock แบบรัวๆจนเอ็ดดี้ต้องคลายเชือกรองเท้าออกเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด พอหลวงพี่เห็นแบบนั้นก็รีบติดตามผลงานทันทีจับเอ็ดดี้มาใส่ Ankle Lock ซ้ำไปอีกรอบหนึ่ง แต่ด้วยความที่รองเท้าที่ถูกคลายเชือกไว้เนี่ยมันหลวมเลยทำให้เอ็ดดี้หลุดจาก Ankle Lock มาได้ซะงั้น หลวงพี่ก็งงเหมือนกันเพราะได้แค่รองเท้าเปล่าๆติดมือ เอ็ดดี้จึงฉวยโอกาสที่หลวงพี่กำลังตกใจนั่นแหละรวบกดแบบเอาเท้าเกี่ยวเชือกเอาชนะไปได้ครับ Asuka กับ Bianca Belair นับตั้งแต่ได้แชมป์หญิงฝั่ง RAW มาไว้ในครอบครอง Bianca Belair ก็ไร้พ่ายไม่เคยเสียแชมป์เส้นนี้ให้ใครเลยนะครับ แม้แต่การเจอกับนักมวยปล้ำเบอร์ใหญ่อย่าง Asuka ที่ปรับลุคมาใหม่ใน WrestleMania ครั้งที่ 39 เพราะเบียงก้าก็ยังสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ โดยหลังจากนั้นอาเจก็หายไปพักหนึ่งก่อนจะกลับมาใหม่และได้โอกาสท้าชิงแชมป์อีกครั้งในศึก Night of Champions 2023 โดยความที่เคยเจอกันมาแล้ว บวกกับอาเจมักจะออกมาลอบโจมตีด้วยการใช้สารพิษอยู่บ่อยครั้ง ก็ทำให้เบียงก้ารู้ทางอาเจเป็นอย่างดีครับ เลยหลบการโจมตีด้วยสารพิษของอาเจไปได้ แต่หารู้ไหมว่าอาเจนั้นมีแผน 2 ในเมื่อใช้ปากพ่นแล้วหลบได้ ก็อย่ากันนั้นเลย จัดการเอาสารพิษในป้ายไว้ที่นิ้ว และในจังหวะที่กำลังถูกเบียงก้าจับใส่ท่าไม้ตายอย่าง KOD อาเจก็เอานิ้วที่เปื้อนสารในจกตาเบียงก้าไปเต็มๆ แบบที่กรรมการไม่เห็นซะด้วย ตามด้วยการเตะก้านคอและกดนับ 3 ทำให้อาเจกลายเป็นแชมป์หญิงฝั่ง RAW คนใหม่ Shawn Michaels แมตช์ชิงแชมป์ WWE ที่เกิดขึ้นในศึก Backlash 2007 ต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่ชุลมุนชุลเกใช้ได้เลยนะครับ เพราะนี่คือแมตช์สี่เส้าที่ประกอบด้วยเจ้าของแชมป์อย่าง John Cena และผู้ท้าชิงอีก 3 รายอย่างแรนดี้ ออร์ตัน Edge และชอนมิชัยไมเคิล เรียกว่ามีแต่นักมวยปล้ำ big name เบอร์เบิ่มๆทั้งนั้น ซึ่งตัวแมตช์ก็ออกมาเมามันใช้ได้ทีเดียว ช่วงท้ายแมตช์นักมวยปล้ำทั้ง 4 คนต่างสแปมท่าไม้ตายใส่กัน เริ่มจาก Edge ที่จัดการพี่แย้ด้วย spear แต่ตัวเองก็มาโดนซีน่าเล่นงานด้วย Attitude Adjustment ป่าชอนเห็นดังนั้นก็เข้ามา Sweet Chin Music ใส่ซีน่า พอเป็นแบบเนี้ยชัยชนะก็ควรตกเป็นของป่าชอนใช่ไหมครับ บุญมีแต่กำบัง ซีน่าที่โดนป่าชอนเตะเข้าเต็มคาง ดันล้มลงไปทับศพพี่แย้พอดิบพอดีซะงั้น กรรมการเห็นดังนั้นก็เลยนับ 3 ทำให้ซีน่าป้องกันแชมป์เอาไว้ได้แบบงงๆ ทั้งที่ตัวเองภาพตัดไปแล้วเรียบร้อย และนี่คือ 10 แมตช์ที่จบได้โคตร create ชนิดคิดได้ไงวะนะ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ คิดว่ามันน่าจะมีแมตช์ที่ตอนจบไอเดียบรรเจิดแบบนี้อีกนะ ใครคิดถึงแมตช์ไหนที่ไม่ซ้ำจากที่ว่ามา ก็คอมเมนต์มาแชร์ความทรงจำกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ